สวัสดีค่ะ พบกันกับต่ายใน Channel สวีทชูก้า นะคะ วันนี้นะคะต่ายก็มาพร้อมกับเม็ดไข่มุกนะคะ วันนี้ต่ายใช้เป็นของตาจริงใจนะคะ อันนี้ต่ายซื้อมาจากแมคโคร ก็ประมาณถุงละประมาณ สามสิบ บาทหรือ ยี่สิบ กว่าบาทเนี่ยค่ะจำไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาต้มเม็ดไข่มุกนะคะ ให้มีความหวานแล้วก็เหนียวหนึบหนับกันค่ะ วิธีการทำจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ต่ายใช้น้ำสองลิตรนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดเลย พอเดือดดีแล้ว เทลงไปเลยค่ะ อันนี้เม็ดไข่มุกนะคะ ต่ายใช้ยกถุงเลย หนึ่งกิโล คนไว้นิดนึงนะคะ รอให้เม็ดไข่มุกลอยค่ะ นี่นะคะเริ่มลอยแล้วนะ ให้เขาลอยให้หมดเลยนะคะ เราก็คอยคนไว้ด้วย นี่นะเม็ดไข่มุกนะคะ ก็สุกแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นมาเต็มเลยหมดแล้ว มันจะมีฟองเดือดๆสังเกตฟองมันจะเริ่มเดือดอีกสักรอบนึงอะค่ะ พอเม็ดไข่มุกนะคะ ลอยขึ้นเต็มหม้อแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ปิดฝาหม้อเลยค่ะ ปิดเอาไว้แบบนี้แล้วลดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วปิดฝาเอาไว้แบบนี้สามสิบนาที แต่ในระหว่าง สามสิบ นาทีนะคะ เราต้องมาคอยหมั่นคนค่ะ อย่างต่ายเนี่ยช่วงประมาณ สิบ นาทีแรกเนี่ย ต่ายก็จะมาคนแบบว่า ห้า นาทีนะคะ คนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบว่าน้ำอะค่ะ ตัวน้ำของเม็ดไข่มุกมันจะงวดและเหนียวขึ้นใช่ไหม อ่า ช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยมันยังไม่เหนียวมาก เราก็ ห้า นาทีค่อยมาคนทีนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ เราต้องต่ออีก ยี่สิบ นาทีเนาะให้ครบ สามสิบ นาที เราก็ค่อยมาคนบ่อยๆ สาม นาทีคนทีนึงก็ได้ เปิดมานะคะ แล้วก็มาคนทีนึงไม่ให้แบบมันเหนียวจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ติดก้นหม้อนะคะ ก็ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะครบ สามสิบ นาทีค่ะ พอต้มครบ ห้า นาทีนะคะ เราก็มาเปิดฝา คนค่ะ ให้กระจายตัว ปิดฝาค่ะ แล้วก็อีก ห้า นาทีนะคะ เราค่อยมาคนอีกรอบหนึ่ง ก็ครบอีก ห้า นาทีแล้ว ก็เป็น สิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เราต้มมา คนค่ะ ปิดฝา ตอนนี้นะคะ ต่ายก็ตั้งไข่มุกเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆเนี่ยจนครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีไข่มุกกันเลย นี่ ต้มไข่มุกเสร็จแล้วเอามาล้างน้ำนะคะ ใส่กระชอนก็ได้หรือใส่ตะกร้าก็ได้ ถ้าเป็นกระชอนนี้ก็ แบ่งๆล้างเอานะ เราก็จะล้างเอาแบบแป้งแล้วก็เอาไอ้ที่มันๆเคลือบๆอันนี้นะคะ ที่มันแบบเป็นส่วนเกินเนี่ยออกไปค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ล้างให้เสร็จเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมกันนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยต่ายจะใช้น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลค่ะ ทำเป็นน้ำเชื่อมใส แล้วก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งลิตร เราก็ตั้งไฟมาเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลเนี่ยละลายดีจนหมดเลยนะ เราก็จะได้น้ำเชื่อมใสๆแบบนี้เอาไว้แช่เม็ดไข่มุกแล้วล่ะค่ะ